สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ มาชมบรรยากาศสวยๆที่วัดโพกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับพี่ๆครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ใกล้ที่จะเข้าสู่เทศกาลท่องเที่ยวแล้วครับ วันนี้ฟ้าโปร่งเลย บรรยากาศดีด้วย เดี๋ยวไปชมภาพอันสวยงามกันครับ ตรงนี้เจดีย์ศรีราชการนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับ บรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปต่อกันที่ด้านหน้าของวิหารครับ ว้าว นักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูปกันครับ สวมชุดไทยด้วย สวยๆทั้งนั้นเลยครับ บรรยากาศ อากาศไม่ร้อนนะ นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปกัน บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวเดินชมหลายๆจุดนะ ผมพาเดินไปทั่วๆเลยนะครับ วันนี้ แดดไม่มีเลยนะครับเจดีย์ศรีราชการตอนนี้กลายเป็นจุดถ่ายรูปของชาวต่างชาตินะครับ กลางคืนจะสวยมากที่นี่นะ เปิดไฟเข้าไป โอ้ สวยจริงๆครับ ผมเคยมาเดินช่วงกลางคืน ช่วงทุ่มสองทุ่มนี่ครับ วัดโพจะปิดสองทุ่มนะ เดินไปกันต่อครับ ไปชมจุดอื่นกันต่อ ช่วงบ่ายๆครับ เดินสบายๆเลย โหด้านซ้ายมือนี่ครับ นักท่องเที่ยวจีนครับ ทัวร์จีนลงชุดใหญ่เลย ป๊าดเยอะจริงๆครับ ชุดใหญ่เลยนะครับ นู้นข้างหลังก็เดินเข้ามากันอยู่ เยอะจริงๆครับ ทัวร์จีนครับวีซ่าฟรี ประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะนะฮะ ไปดูบรรยากาศด้านในวิหารนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันสัญลักษณ์ของวัดโพครับ มาที่ต้องได้ตีกลองกันครับป๊าดนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามากันครับ มากันไม่ขาดสายเลย มุมถ่ายรูปสวยๆเลยนะครับตรงนี้ Welcome to วัดโพ โอ้บรรยากาศคึกคักจริงๆครับ เป็นภาพที่งดงามสวยงาม เห็นแล้วชื่นใจครับ บรรยากาศการท่องเที่ยว ใกล้จะเข้ามาถึงแล้วครับ ช่วงเดือนตุลามีกิจกรรมการท่องเที่ยว เยอะแยะไปหมดเลยครับ แล้วก็กระจายไปตามภูมิภาคต่างๆนะครับ เทศกาลงานบุญเริ่มกันเดือนตุลาคมนี้เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะแถวภาคอีสานนะครับ จะมีไหลเรือไฟนะครับ แห่ปราสาทผึ้ง บรรยากาศการท่องเที่ยวก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นกรุงเทพก็จะมีโหเยอะเลยนะครับ โปรแกรมการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ ถ้าจะมาเที่ยวแบบได้ทุกวันก็จะมาวัดโพวัดพระแก้ววัดอรุณนะครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆที่มีอยู่นะครับ ชาวต่างชาตินิยมกันมาก ถ้าเป็นวัดวาอารามก็จะเป็นสามจุดนี้แหละครับ หลักๆเลยนะฮะ ถ้าอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าหลังจากนั้นถ้า ห่างนี้ไปก็เป็นวัด ปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ห่างจากจุดนี้ไปนั่งเรือกันไปก็เป็น วัดปากน้ำภาษีเจริญที่กำลังฮอตฮิต ในเวลานี้ครับ นักท่องเที่ยวนั่งเรือกันไป ถ้าเป็นวัดวาอารามนะครับที่กำลังได้รับความนิยมถ้าเป็นละแวกนี้ ก็จะมีวัดโพวัดพระแก้ววัดอรุณนะครับหลักๆเลยนะครับ ถ้าลองไปจากนั้นบางที่ก็กำลังมีการซ่อมแซมมีการบูรณะกันอยู่ บรรยากาศคึกคัก มากๆครับผมถ่ายพี่ๆได้ดูนะได้ชมบรรยากาศ แบบนี้กำลังกลับมานะครับ เศรษฐกิจของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อาศัย การท่องเที่ยวแล้วครับ ทัวร์จีน กลุ่มนี้หลายคนแล้ว ก็จะเข้าไปภายใน ด้านในของวิหารนะครับ โอ้โหเห็นแล้วชื่นใจครับ มาแล้วความคึกคักของ ฤดูการท่องเที่ยวครับ ช่วงเดือน ตุลาคมครับ ไปชมกันต่อที่ด้านในนะครับ ด้านหน้าก็คึกคักมากๆเลยนะฮะมี ประตูหลายประตูนะครับสำหรับวัดโพที่จะเข้ามาได้นะ หลายประตูมากๆครับจุดเข้าชม วัดโพนักท่องเที่ยวก็มาได้ ทุกทิศทุกทางเลยครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศด้านในกัน ที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับมีถุงสำหรับใส่รองเท้า เรารองเท้าใส่เข้าไปนะครับ เก็บรักษาเป็นดูแลกันเองครับ ดูแลกันเองเลย เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ ป๊าดคนแน่นเลยครับ แค่เดินผ่านประตูเข้ามานะครับ ว้าว เดินผ่านประตูเข้ามายังไม่ไปไหนเลยครับ คนแน่นตั้งแต่ประตูแล้วฮะ คนเยอะจริงๆครับ เป็นภาพที่ งดงามมากๆเลยครับ งดงามจริงๆครับ โอ้โห ชาวต่างชาติตะลึงเลยครับ ร้องว้าวเลย ทุกซอกทุกมุม ภายใน วิหารก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ อยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมีคน กำลังนั่งกราบไหว้ขอพรอยู่นะครับ นี่ครับตามจุดนี้นะ เนี่ยครับ ชาวต่างชาติเห็นก็จะเหลียวมองครับ เห็นคนไทยกำลังกราบไหว้ขอพร องค์พระใหญ่ครับ คนเยอะมากครับ ขยับไม่ค่อยได้ แล้วก็จะมีนั่งร้านของพี่ๆที่เขากำลังซ่อม ซ่อมภาพ จิตรกรรมฝาผนังอยู่ครับ ก็ค่อนข้างจะเดินลำบากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นเป็นอุปสรรคใดๆเลยครับ นักท่องเที่ยวก็ลงกราบไหว้ขอพรกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันต่อครับ ตรงนี้สวยมากครับ งดงามจริงๆ เดี๋ยวเดินทางกันต่อไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังทยอยมาจุดนี้ครับ เราเดินมาวนมาก็ จะมาจุดนี้ครับ นักท่องเที่ยวจะมาแลกเหรียญนะฮะเพื่อทำบุญครับ วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะนะครับ คนเยอะมากเลย เป็นช่วงบ่ายแล้วด้วยครับ ด้านนอกก็ไม่ร้อนนะฮะ บรรยากาศสบายเลย เหมาะกับการเดินเที่ยววัดเที่ยววาครับ ด้านโน้นประตูทางเข้านะครับ งดงามเหลือเกินครับ สาธุ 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 คึกคักมากเลยครับโหคึกคักสุดๆเลย วัดโพวันนี้คึกคักมากนะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชม หวังว่าคลิปนี้จะ สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ